And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For old time's sake.
ยังสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ทำไม ห้าสี่สามสอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบช่อง TOODMHUEK ตลกอะเอาใหม่นะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบช่อง TOODMHUEK ได้ไหม
Some of the old.
โอเคทุกคนวันนี้กลับมาพบช่อง TOODMHUEK ก็คือว่าเราจะเปิดประเดิมด้วยคลิปนี้ก็คือหลังจากที่เราอะทำโพลใน ไอ จี ใช่ป่ะแบบว่าให้ทุกคนเลือกว่าจะทำอะไรดีระหว่าง one day กับแต่งตัว แล้วผลมันก็ออกมาว่าแต่งตัวเราก็เลยแบบว่า โอเคเราจะทำคลิปแต่งตัวให้ทุกคนนะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้ทำคลิปแบบแต่งตัวดูแบบว่าเอาอันนู้นมา match กับอันนี้อันนี้มา match กับอันนู้นแล้วเราก็เลยคิดสีมาเพราะว่าสีที่เราแต่งอยู่ทุกวันนี้ก็มีแต่ขาวครีมน้ำตาลดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกะว่าจะเอาตัวนู้นมา match กับตัวนี้ตัวนี้มา match กับตัวนู้นเผื่อเพื่อนๆมีอะไรที่มันแบบ basic อยู่ที่บ้านจะได้เอาลองมา match ดูว่าเออมันก็ได้ชุดที่แบบออกไปเที่ยวได้นะอะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนใช่ไหมนั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไม่รู้จะออกมาอีท่าไหน จ้า ปุ่มปดุมปั๊บปุ่มปรับปาดิลาลาอุ้ย
Goes by.
จ้า อันนี้ก็คือลุคแรกของเราค่ะทุกคน ก็จะเป็นเสื้อ crop top แบบสั้นๆ ปกติเป็นเสื้อถักไหมพรมแบบนี้ทุกคนที่เขากำลังฮิตๆกันอยู่อ่ะ อันนี้เราได้มาตัวละ สี่สิบเก้า บาทจากใน Shopee ตอนวันที่ สิบ เดือน สิบอ่ะ มันจะลดราคาใช่ไหมก็เลยไปกดมาได้ตัวนี้ ไม่คิดว่าใส่ออกมาแล้วมันจะดูดี แต่ว่าย้ำนะทุกคนว่าแบบมันบางมากๆ ก็เลยต้องใส่เสื้อกำไว้ข้างใน อันนี้ก็เอามา match กับกระโปรงที่เป็นกระโปรงแบบเอวสูงแบบนี้แต่ว่าตัวนี้มันหลวมนิดนึงก็เลยดูไม่ได้เป็นเอวสูง แล้วก็มีความยาวที่แบบยาวมากเห็นจากในกระจกไหมยาวมาก แล้วก็ใส่คู่กับกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบบสะพายเคียงแบบนี้ที่เขากำลังฮิตๆกัน ความจริงแล้วใบเนี้ยมันสามารถปรับให้เป็นกระเป๋ายาวได้ แต่เราปรับให้มันเป็นกระเป๋าแบบสั้นๆแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ดูแบบเออเลิศหรูดูแพงใช่ไหม เวลาโพสก็อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน จ้า อะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลย ไปเลย ชอบไหมลุคเนี้ย
As time goes by.
โอเคทุกคนลุคที่สองของเรา อันนี้ถือว่าเป็นเสื้อตัวโปรดของเรากับกางเกงตัวโปรดของเราเลย คือใส่แล้วดูดีมาก เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแบบพอดีตัว มี detail เป็นลูกไม้ตรงนี้ เป็นไหมพรมเหมือนกัน ดูดิ น่ารักมาก ได้มาตัวละประมาณร้อยหนึ่งอะไรแบบเนี้ย คือเสื้อผ้าที่เราซื้อทุกคนมันไม่ได้แพงมากเลย เนี่ย แล้วมันก็เป็นทรงที่แบบพอดีตัวมาก ส่วนกางเกงเนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่าเราได้มาในราคา ยี่สิบ บาท แต่ว่าตอนแรกอะมันเอวใหญ่มาก เราก็เลยเอาไปทำเอวมา อีก ห้าสิบ บาท ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบ บาท ทุกคนดูดิ มันแบบพอดีตัวเรามาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทั้งตัวนะ แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าใบโปรดของเรา คือทั้งตัวเนี้ย คือโปรดมากแบบชอบมาก ชอบใส่แล้วแบบดูไม่ไม่ไม่พองอะทุกคน เออเนี่ย ดูดิ ใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมทุกคน ใส่แล้วมันก็จะแบบ มันก็จะดูหวาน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 แต่ก็แบบเซ็กซี่ตรงแบบเออโชว์พุงนิดนึง คอก็จะกว้างนิดนึงอะไรเงี้ย แบบเวลาโพสก็
As time goes by.
สวัสดีค่ะทุกคน โอเค โอเค อันนี้ก็คือเป็นชุดที่สี่ใช่ไหม ชุดที่สามดิ โอ๊ย ค่ะนั่นแหละ ก็คืออันนี้นะคะ ก็เป็นชุดที่สามของทางเรานี่เอง ทำไมพูดไม่รู้เรื่องเลยอะโอเค อันนี้ก็เป็นชุดที่สามของเรานั่นเอง จะใส่กับเสื้อชีฟองแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่า เป็นทะลุเลย มองทะลุเลย ก็เลยใส่เสื้อกล้ามด้านใน แบบ save ตัวเองด้วยนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยากใส่ที่มันแบบ เออ ไปทะลงทะเลอะไรเงี้ย จะไม่ใส่เสื้อซับด้านใน แต่ใส่เป็นบิกินี่แทนก็น่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นแขนที่มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าพับขึ้นมันก็จะไม่สวยนะทุกคน ก็เลยปล่อยให้มันยาวไปแบบนี้ ใส่กับกางเกงขาสั้นสีขาวธรรมดาแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มกิมมิคโดยการที่ใส่เข็มขัดเพิ่มเข้ามาให้มันตัดกันระหว่างเสื้อกับกางเกงใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะกลืนกันเกิน แล้วก็ใส่กับกระเป๋าของ Cotton On นะคะทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าจาก Cotton On น่ารักมาก เป็นแบบกระเป๋าสีฟ้าแบบนี้ นี่ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย ลุคเนี้ยจะปล่อยผมหรือว่ามัดผมก็น่ารักนะทุกคน เห็นไหม ก็จะแบบเออไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ย ไปทะเลก็ได้นะทุกคน
For all time's sake.
I don't know what you mean.
ถึงลุคสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นลุคแบบไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เป็นเสื้อผ้าล่องแบบนี้นะคะ เป็นไหมพรมประมาณนี้ สีครีมค่ะทุกคน แล้วก็กางเกงก็จะเป็นเอวสม็อกด้านหลัง ข้างหน้าก็จะเป็นสองกระดุมแบบนี้ ค่อนข้างบางนะ ถ้าใครแบบกลัวโป๊อะไรเงี้ย ก็ใส่กางเกงซับข้างในก็ได้ เป็นถ้าเห็นจากในกระจกก็คือเป็นแบบขาเต๋อๆอะทุกคน คือไม่ได้เต๋อถึงขึ้นมาเหนือตาตุ่ม แต่ว่าแบบกำลังพอดี ใช้กับกระเป๋าแบบนี้ ความจริงแล้วตรงเนี้ยเขาจะมีโซ่มาให้หลายอันเลย แต่เรารู้สึกว่ามันเกะกะ เราก็เลยเอาออก เอาแค่นี้พอ แล้วก็ถักเปียข้างเดียวแบบนี้ ก็ทำให้ดูเรียบร้อยมากๆ แบบไปวัด ไปหอศิลป์ ไปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคน มันเป็นสีที่แบบว่าไปเที่ยวได้หลายที่มาก เราแบบใส่ไปเที่ยวที่หนึ่งแบบ พอถ่ายรูปออกมาแล้วแบบดูดีทุกรูปเลยอะ คือมันใส่แล้วมันแบบไม่ไม่ทำให้เราดูตัวใหญ่ขึ้นอะทุกคน คือมันเหมือนแบบตามสัดส่วนเราเลยอะไรเงี้ย โอเคทุกคนลุคสุดท้ายของเราละก็จะเป็นใช่ไหมใช่ลุคสุดท้ายปะไม่ใช่อาจจะก่อนสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบว่าดูคุณหนูคุณหนูนิดนึงจะเป็นเสื้อแขนตุ๊กตาแบบนี้จะมีความบางมากเสื้อตัวเนี้ยแล้วก็เป็นกางเกงที่เหมือนกับกางเกงสีขาวตัวนั้นอะเป็นสมอลข้างหลังนะทุกคนแล้วก็ทำผมแบบนี้เห็นไหมแบบติดกิ๊บอะเนี่ยให้ดูก็คือรวบผมขึ้นมาแล้วก็ติดกิ๊บประมาณเนี้ยโอเคก็จะจัดเอาแล้วพอหันมาข้างหน้ามันก็จะดูแบบ เออเกาหลีเกาหลีหน่อยไหมใช้กับกระเป๋าใบเดิมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยชอบอันเนี้ยยังไม่ได้ลองใส่เลยตัวเนี้ยอันนี้คือชุดนี้คือลองใส่เป็นครั้งแรกเออมีสร้อยอันเนี้ยใส่แล้วดูแบบ complete look มากชอบโอเคทุกคนก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือห้าชุดที่เรามาลองให้ทุกคนได้ดูว่าเออเสื้อยืดพื้นๆหรือกางเกงที่มีน่าจะมีกันอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยน่าจะเอามา match เป็นแบบชุดอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้หยิบชุดธรรมดาธรรมดามาทำให้มันเป็นชุดที่แบบเออพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไปเที่ยวได้หลายที่เลยแบบหอศิลป์คาเฟ่ไปวัดไปบ้านเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยไปได้หลายที่เลยทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมากอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ลองดูนะทุกคนเผื่อแบบชอบอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็เป็นชุดที่ใส่ไปได้ทุกที่เนาะ แล้วก็เป็นชุดที่หาง่ายด้วย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub ให้เราด้วยนะทุกคน แล้วก็นั่นแหละ เม้นคอมเมนต์บอกกันก็ได้ว่าเออทำคลิปแบบแต่งตัวแบบนี้อีกหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาทำให้ทุกคนเอง โอ้ยทุกคนเราตื่นเต้นมากๆอ่ะ ขอโทษด้วยนะทุกคน ในที่สุดก็พูด ขอโทษด้วยนะทุกคนที่แบบเราหายไปนานมากอะไรเงี้ย สมาคมเราชาว TOODMHEUK ยังกลับมานะทุกคน สามร้อย สี่ร้อย ก็กลับมานะทุกคน อย่างน้อยก็ยังอยากทำคลิปให้ทุกคนดูอยู่นะ โอเคทุกคนวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดู